นี่คือเรื่องราวของพระทองแห่งภูคำเงิน ที่ถูกขยายความให้เป็นนวนิยายสยองขวัญขนาดยาว เพื่อให้คุณได้สัมผัสความน่ากลัวที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาในความมืดของเหมืองลึก ภูคำเงิน ไม่ใช่ภูเขาที่ใครจะเดินเข้าไปเดินเล่นได้ตามอำเภอใจ มันตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางป่าดิบชื้นทางภาคเหนือ ชายป่ารกทึบปกคลุมด้วยหมอกขาวโพลนตลอดปี แม้แต่แสงอาทิตย์ยามเที่ยงวันยังแทบจะแทรกตัวลงมาสัมผัสพื้นดินไม่ได้ ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกมันว่าภูผีป่า แต่สำหรับกลุ่มนายทุนจากกรุงเทพมันคือขุมทรัพย์มหาศาล เข้ม วิศวกรหนุ่มไฟแรงวัย 30 ต้นๆ ยืนมองปากถ้ำขนาดมหึมาที่ถูกระเบิดเปิดทางเป็นอุโมงค์เหมือง ลมเย็นเยือกพัดออกมาจากภายในอุโมงค์นั้น กลิ่นของมันไม่ใช่กลิ่นดิน หรือกลิ่นหินปูนตามปกติ แต่มันมีกลิ่นคาว คาวเหมือนเลือดเก่าๆที่แห้งกรังผสมกับกลิ่นธูปจางๆ ที่ลอยมาจากที่ไหนสักแห่ง เอ็งอย่าเข้าไปลึกนักนะนายช่าง เสียงแหบพร่ายานคางดังขึ้นจากด้านหลัง เข้มหันกลับไปมอง พบชายชราหลังค่อม ผิวหนังเหี่ยวย่นราวกับเปลือกไม้ ดวงตาขุ่นมัวข้างหนึ่งบอดสนิท อีกข้างจ้องมองเข้มด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก แกคือลุงอิน สัปเหร่อและคนทรงเจ้าประจำหมู่บ้านตีนเขา ทำไมล่ะลุง เราสำรวจกันมาเป็นเดือนแล้ว ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว เข้มตอบปัดปัด เขาไม่เชื่อเรื่องงมงาย วิทยาศาสตร์คือศาสนาของเขา ลุงอินแสยะยิ้มจนเห็นฟันดำๆที่เหลือเพียงกี่ซี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคน มันคือที่ของท่าน สัมปทานที่พวกเอ็งได้มา มันเป็นกระดาษเปื้อนหมึกของราชการ แต่สัมปทานจริงๆ ของภูลูกนี้ เจ้าของเขาไม่เคยเซ็นอนุญาต ใครคือเจ้าของ เข้มถามอย่างนึกสนุก ลุงอินชี้ไม้เท้าสั่นระริกไปยังความมืดของอุโมงค์เหมือง พระทอง พระพุทธรูปทองคำที่พวกเอ็งอยากได้นักหนานั่นแหละ ท่านคือสัมปทานที่แท้จริง และท่านไม่ได้อยู่ลำพัง ท่านมีผู้เฝ้าที่หวงแหนยิ่งกว่าชีวิต เข้มหัวเราะในลำคอ ฮะ งูยักษ์นะเหรอ ผมได้ยินมาเยอะแล้วลุง นิทานหลอกเด็ก ระวังเถอะ ลุงอินเสียงต่ำลงจนเกือบเป็นเสียงกระซิบ ทุกครั้งที่สว่านของพวกเอ็งเจาะลงไป มันเหมือนเข็มที่ทิ่มลงบนเกล็ดของมัน วันไหนที่มันทนไม่ไหว วันนั้นภูเขาลูกนี้จะกลายเป็นหลุมศพของพวกเอ็งทุกคน การขุดเจาะดำเนินไปอย่างเร่งรีบ เสี่ยอำนาจเจ้าของโครงการกดดันให้เร่งมือ เพราะสายแร่ทองคำที่พบนั้นมีความบริสุทธิ์สูงมาก ยิ่งขุดลึกทองยิ่งบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่แปลกคือ ยิ่งลึกลงไป คนงานยิ่งเริ่มมีอาการแปลกๆ คืนหนึ่ง ขณะที่เข้มกำลังคุมงานกะดึกอยู่ในอุโมงค์โซนซีซึ่งลึกจากปากถ้ำกว่า 500 เมตร คนงานพม่าชื่อหม่อง วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหาเข้ม ตัวสั่นแทวราวกับลูกนกตกน้ำ นายช่าง นายช่าง หยุดเครื่องเจาะ หยุดเดี๋ยวนี้ หม่องตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องจักร เป็นอะไรวะไอ้หม่อง เข้มตวาด เลือด หินมันมีเลือดไหลออกมา เข้มขมวดคิ้ว เดินตามหม่องไปที่หัวเจาะ ที่นั่น แสงสปอตไลท์สาดส่องไปยังผนังถ้ำหินปูน ตรงรอยแตกที่หัวสว่านเจาะคาอยู่ มีของเหลวสีแดงข้นขลักไหลซึมออกมาจริงๆ เข้มเอานิ้วปาดดู มันเหนียวนืด แต่เมื่อดมดูมันไม่ใช่เลือด มันคือยางไม้ หรือแร่ธาตุบางอย่างที่มีสีแดง ก็แค่แร่เหล็กออกไซด์ผสมน้ำ เข้มสรุป ขุดต่อไป ทันทีที่เครื่องเจาะทำงาน ครืด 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 พื้นดินใต้เท้าพวกเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หินก้อนเล็กๆ ร่วงกราวลงมาจากเพดานอุโมงค์ ไฟสปอตไลท์กระพริบวิบวับเหมือนจะดับ และมิดดับแหล่ เข้มรีบเกาะราวกั้นไว้แน่น ความแรงของการสั่นสะเทือนระดับนี้ต้องเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่อย่างน้อย 5 ริกเตอร์ หยุดเครื่อง หยุด เข้มตะโกนสั่ง ทันทีที่เสียงเครื่องจักรดับ ความเงียบก็เข้าปกคลุม และที่น่าขนลุกที่สุดคือ แผ่นดินหยุดสั่นทันที ไม่มีอาฟเตอร์ช็อค ไม่มีการสั่นค้าง มันหยุดกึกเหมือนใครกดสวิตช์ปิด
หลังจากเหตุการณ์นั้น คนงานเริ่มลาออกทีละคน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมาจากส่วนลึกของถ้ำ เป็นเสียงสวดที่ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่มันเย็นยะเยือกจับขั้วหัวใจ บางคนบอกว่าเห็นเงาดำขนาดยักษ์เลื้อยผ่านแสงไฟไปที่หางตา เสี่ยอำนาจไม่ยอมให้หยุดงาน เขาจ้างคนงานชุดใหม่เข้ามา พร้อมหมอผีเถื่อนๆ มาทำพิธีปัดรังควาน หัวหมู เหล้าขาว และไก่สดถูกนำมาเซ่นไหว้ที่หน้าปากถ้ำ แต่คืนนั้นเอง เครื่องเซ่นทั้งหมดหายไป เหลือทิ้งไว้แต่เพียงคราบเมือกขนาดใหญ่ที่ส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ เข้มเริ่มนอนไม่หลับ ทุกครั้งที่หลับตา เขาจะฝันเห็นภาพเดิมๆ ภาพพระพุทธรูปทองคำองค์งามอร่าม ประดิษฐานอยู่บนแท่นหินกลางโถงถ้ำขนาดใหญ่ แสงทองสุกสว่างจนแสบตา แต่เมื่อเขามองไปที่ฐานพระ มันไม่ใช่ฐานบัว มันคือขดลำตัวของงูยักษ์สีดำสนิท เกล็ดของมันวาววับเหมือนนิล ดวงตาสีแดงฉาน จ้องมองเขา
และที่น่ากลัวที่สุดคือ ใบหน้าของพระพุทธรูปทองคำนั้น ค่อยๆ เปลี่ยนจากรอยยิ้มเมตตา เป็นใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว มึง รบกวน กู เข้มสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อท่วมตัว เขาเริ่มรู้สึกว่าลุงอินอาจจะพูดถูก สัปดาห์ต่อมา ทีมสำรวจพบผนังถ้ำที่ปิดตาอยู่ ด้านหลังผนังนั้นเครื่องสแกนระบุว่ามีมวลโลหะหนาแน่นมหาศาล เสี่ยอำนาจตาลุกวาว ระเบิดมันซะ วันนี้เราจะรวยกันแล้ว เข้มพยายามคัดค้าน เสี่ยครับ โครงสร้างหินตรงนี้เปราะบางมาก ถ้าเราระเบิด เพดานถ้ำอาจจะถล่ม แล้วอีกอย่าง สัญญาณเตือนภัยเรื่องแผ่นดินไหวเฉพาะจุดมันถี่ขึ้นเรื่อยๆ อย่าปอดแหกนะไอ้เข้ม เสี่ยอำนาจตะคอก กูลงทุนไป100 ล้าน กูต้องการทองวันนี้ ใครไม่ทำกูทำเอง เย็นวันนั้น ระเบิดไดนาไมต์ถูกติดตั้งที่ผนังถ้ำ บรรยากาศในเหมืองอึดอัดจนหายใจแทบไม่ออก ลมพัดแรงผิดปกติทั้งที่อยู่ในถ้ำลึก เสียงหวีดหวิวของลมฟังดูเหมือนเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เตรียมระเบิดใน 3 2 1 ตูม เสียงระเบิดกึกก้องกัมปนาท ฝุ่นควันคลุ้งตลบอบอวน ผนังหินพังทลายลง เผยให้เห็นโพรงถ้ำกว้างใหญ่ไพศาลอยู่เบื้องหลัง และที่ตรงกลางโถงนั้น ท่ามกลางความมืดมิด มีแสงสีทองส่องสว่างเรืองรองออกมา พระทอง พระทองคำจริง ๆ ด้วย คนงานตะโกนก้อง เสี่ยอำนาจวิ่งเข้าไปเป็นคนแรกด้วยความโลภ พระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัย ขนาดใหญ่กว่าคนจริง2 เท่า ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินดินสูง ทองคำบริสุทธิ์สะท้อนแสงไฟฉายจนตาพร่ามัว ความงามของท่านสะกดให้ทุกคนตกอยู่ในภวังค์แต่เข้มไม่ได้มองที่องค์พระ เขามองไปที่เงาด้านหลังองค์พระ เงามันใหญ่ ใหญ่เกินกว่าจะเป็นเงาของพระพุทธรูป และเงานั้นกำลังเคลื่อนไหว เสี่ย ถอยออกมา เข้มตะโกนสุดเสียง ทันใดนั้น แผ่นดินก็ไหวรุนแรงกว่าครั้งไหน พื้นถ้ำบิดเบี้ยวแยกออกจากกัน เสียงคำรามต่ำๆดังก้องกังวาน ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของธรณีพิโรธ คลื่น จากความมืดด้านหลังองค์พระ ส่วนหัวขนาดมหึมาของงูยักษ์พุ่งออกมา ไม่ใช่แค่หัวเดียว แต่มันใหญ่จนบดบังทัศนียภาพทั้งหมด เกล็ดสีดำเหลือบเขียวของมันสะท้อนแสงไฟเป็นประกายมรณะ ดวงตาสีแดงก่ำขนาดเท่าลูกบอลจ้องมองลงมาที่กลุ่มมนุษย์ตัวจ้อย มันไม่ใช่พญานาคที่สวยงามตามวัดวาอาราม แต่มันคืออสุรกายจากยุคดึกดำบรรพ์ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งจนคนงานบางคนอาเจียนออกมา ผู้สัมปทาน เสียงหนึ่งดังก้องในหัวของทุกคน ไม่ได้ผ่านหู แต่ผ่านจิตวิญญาณ เสี่ยอำนาจยืนขาตายอยู่หน้าองค์พระ เขาเงยหน้ามองมัจจุราชด้วยความตื่นตระหนก งูยักษ์อ้าปากกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวง้องยาวที่มีพิษสีเหลืองหยดติ๋ง ติ๋ง ลงบนพื้นหิน ทุกหยดที่ตกกระทบ หินละลายกลายเป็นควันกรดทันที ของกู นี่ของกู เสี่ยอำนาจพึมพำอย่างคนเสียสติ กอดขาองค์พระไว้แน่น วูบ เพียงชั่วพริบตาเดียว งูยักษ์ฉกวูบลงมา รวดเร็วจนมองไม่ทัน ร่างของเสี่ยอำนาจหายไปในปากอันมืดมิด เหลือเพียงรองเท้าหนังราคาแพงข้างเดียวที่ตกอยู่
ความโกลาหลเกิดขึ้นทันที คนงานกรีดร้องและวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น แต่ทางออกเริ่มถล่มลงมาปิดกั้น หินก้อนยักษ์ร่วงลงมาทับร่างคนงานแบนติดพื้น เสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบ ผสานกับเสียงหวีดร้อง เข้มดึงสติกลับมาได้ เขาคว้าแขนน้อย คนงานเด็กหนุ่มที่ยืนตัวแข็งทื่อ วิ่งไอ้หนู วิ่ง ทั้งสองวิ่งฝ่าดงหินถล่มกลับไปทางอุโมงค์หลัก พื้นดินใต้เท้ากระเพื่อมไหวราวกับระลอกคลื่น เหมือนพวกเขากำลังวิ่งอยู่บนหลังของงูยักษ์มากกว่าพื้นดิน ด้านหลังพวกเขา เสียงบดขยี้ดังไล่หลังมาติดๆ งูยักษ์ไม่ได้เลื้อยตามมา แต่มันเคลื่อนที่ผ่านเนื้อหิน ผนังถ้ำสองข้างทางบีบตัวเข้ามาหากัน ราวกับจะขยี้ผู้บุกรุกให้แหลกคาอุโมงค์ ช่วยด้วย เสียงคนงานกลุ่มหนึ่งที่วิ่งรั้งท้ายเงียบหายไป เมื่อเพดานถ้ำถล่มลงมาทับพวกเขาจนมิด เข้มและน้อยวิ่งมาจนถึงโซนบี ไฟทั้งหมดดับลง เหลือเพียงไฟฉายขาดหัวที่ริบหรี่ ในความมืดมิด เสียงลมหายใจฟูดฟาดดังอยู่รอบตัว ฟู ฟู อย่าขยับ เข้มกระซิบ มือปิดหมากน้อยไว้แน่น ตรงหน้าพวกเขาห่างไปไม่ถึง 10 เมตร หัวของงูยักษ์โผล่ทะลุผนังหินออกมาขวางไว้ ดวงตาสีแดงกวาดมองไปรอบๆ มันมองไม่เห็นพวกเขาในทันที แต่มันจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนได้ น้อยตัวสั่นเทา น้ำตาไหลพราก เข้มรู้ดีว่าถ้าขยับคือตาย แต่ถ้าอยู่นิ่งๆ ออกซิเจนก็จะหมดลง หรือไม่ถ้ำก็จะถล่มทับตายอยู่ดี ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์แผ่วๆ ก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงหลอน แต่เป็นเสียงของลุงอิน นะโมตัสสะ ลุงอินนั่งขัดสมาธิอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ตรงทางแยกข้างหน้า แกจุดเทียนเล่มเล็กๆหนึ่งเล่ม แสงเทียนสว่างวาบขึ้นมาอย่างน่าประหลาด งูยักษ์หันควับไปหาลุงอินทันที ไปซะ พาไอ้หนูนี่ออกไป ลุงอินตะโกนสั่งเข้มโดยไม่หันมามอง กูจะคืนสัมปทานให้ท่านเอง ลุง เข้มตะโกน ไป งูยักษ์พุ่งเข้าใส่ลุงอิน แต่แทนที่ร่างแกจะแหลกเหลว แสงสว่างจ้าสีขาวโพลนระเบิดออกมาจากร่างชายชราพร้อมกับแรงกระแทกมหาศาล ที่ผลักเข้มและน้อยกระเด็นไปไกลเกือบถึงปากถ้ำเข้มและน้อยตะเกียกตะกายออกมาจากปากถ้ำได้สำเร็จ ทันทีที่เท้าแตะพื้นหญ้าด้านนอกภูเขาทั้งลูกก็สั่นสะเทือนครั้งสุดท้าย ก่อนที่ปากถ้ำจะถล่มปิดตายอย่างสมบูรณ์ ฝุ่นควันฟุ้งกระจายไปทั่วป่า ไม่มีใครรอดชีวิตนอกจากพวกเขา เสี่ยอำนาจ ทีมวิศวกรและคนงานนับสิบชีวิต ถูกฝังอยู่ภายใต้ภูคำเงินตลอดกาล ทางการสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุเหมืองถล่มเนื่องจากโครงสร้างดินทรุดตัว โครงการถูกพับเก็บ และพื้นที่ถูกประกาศเป็นเขตอันตรายห้ามเข้าเด็ดขาด หลายปีผ่านไป เข้มลาออกจากงานวิศวกร เขาบวชเป็นพระและไม่เคยสึกอีกเลย ทุกวันพระ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่า ในคืนที่เงียบสงัด หากเอาหูแนบพื้นดินบริเวณตีนเขาภูคำเงิน คุณจะไม่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร แต่คุณจะได้ยินเสียงเครื่องเจาะที่ยังคงทำงานอยู่อย่างไม่มีวันหยุด ผสมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของคนที่ติดอยู่ข้างใน และเสียงครูดของเกล็ดขนาดใหญ่ที่เลื้อยวนเวียนเฝ้าสมบัติของมัน ผู้สัมปทานยังคงตื่นอยู่เสมอ และท่านกำลังรอเหยื่อรายต่อไป ที่จะมาเคาะประตูบ้านของท่าน